พอดีช่วงนี้ก็คือเมย์กำลังจะวางแผนก็คือขยายครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มที่จะมาดูบ้านดูโครงการค่ะ
ก็ด้วยผมเป็นคนแถวนี้อยู่แล้วนะครับ ก็อยู่ที่สุขสวัสดิ์พระประแดงโดยตั้งแต่เกิดเลย ก็เลยคุยกับเมย์ว่าก็อยากจะอยู่ที่นี่ต่อก็เลยหาโครงการบ้านแถวๆนี้นะครับ จนได้มาเจอโครงการ Q District สุขสวัสดิ์ เจ็ดสิบแปด ครับ
สิ่งที่ประทับใจเลยคือเมย์ชอบในส่วนของพื้นที่ส่วนกลาง คือพอเข้ามาแล้วมันพื้นที่ส่วนกลางมันดูโล่งแล้วก็เข้าถึงได้ สะดุดตรงที่มีคลับเฮาส์ที่ค่อนข้างกว้าง แล้วก็มี พวก co-working ที่เราสามารถที่เราจะใช้ใช้สอยได้ บางทีเราอาจจะไม่ต้องออกไปข้างนอกได้เลย เราสามารถ move มาใช้พื้นที่ส่วนกลางได้ ค่ะ ชอบตรงนี้
ด้วยเราอยู่กันสองคนนะครับ ก็บ้านแฝดน่าจะตอบโจทย์กับเราที่สุด แบบบ้านจะเป็นแบบ English Cottage ซึ่งพื้นที่ใช้สอยมันจะเยอะ แล้วด้วยราคาที่เหมาะสมด้วยผมก็เลยเลือกที่นี่
ไม่ชอบตรงที่ห้องนอน master อันนี้เป็นจุดเด่นก็คือว่า master เขากว้างมาก คือเรารู้สึกไม่อึดอัด ทุกอย่างในในฟังก์ชันในบ้านอะคือมันเชื่อมกันหมด เราก็เลยรู้สึกว่าบ้านมันอบอุ่น แล้วก็มันน่าอยู่
ก็อีกเรื่องที่สำคัญคือเรื่องความปลอดภัยในการอยู่โครงการนี้นะครับ แล้วก็การเข้าออกโครงการก็จะใช้เป็นระบบ Easy Pass มีกล้อง ซี ซี ที วี ภายในตัวโครงการด้วย เข้ามาถึงในตัวบ้านแล้วยังมี ไอ พี Camera ที่เราสามารถดูได้ตลอดเวลา มีระบบเซ็นเซอร์ Magnetic Sensor นะครับ ทำให้เรามั่นใจในการอยู่บ้านหลังนี้ครับ
ในส่วนของมุมโปรดเมย์ชอบตรงที่เป็น living area พอเข้ามาเนี่ย living area มันเชื่อมต่อทั้งหมด พี่คิงจะอยู่ตรงไหนหรือว่าเมย์จะนั่งตรงไหนก็คือเราสามารถแบบมองเห็นกันตลอดประมาณนี้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งมันก็คือเป็นมุมพักผ่อนของเราสองคน เวลาเรากลับมาจากที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเข้ามาใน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 โซนนี้ก็คือมันทำให้เรารู้สึกได้เหมือนเราได้พักผ่อนเต็มที่กันจริงๆสำหรับคนที่อยากจะมองหาโครงการที่ตอบโจทย์ในหลายๆฟังก์ชัน ตอบโจทย์ในเรื่องของการขยับขยายพื้นที่สร้างอนาคต ลองแวะเข้ามาดูที่โครงการ Q District สุขสวัสดิ์ เจ็ดสิบแปด โครงการนี้ได้นะคะ เพราะว่าสามารถลงทุนหรือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการ สร้างครอบครัว
และที่สำคัญนะครับ เราจะได้มาเป็นเพื่อนบ้านกันนะครับ